สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและบำรุงรักษาต้นไม้ถนนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและบำรุงรักษาต้นไม้ถนนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติอ่างเก็บน้ำธวัชชัยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายสนองดมประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทยด้วยการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยก่อนทำกิจกรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์และกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจ หลังจากนั้นได้แบ่งหน้าที่พัฒนาและบำรุงรักษาต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าเก็บกวาดใบไม้เก็บขยะทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีและเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของราชอาณาจักรธนบุรีพระองค์ได้เป็นผู้ขับไล่ทหารพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาอยู่ในขณะเวลานั้น และได้ปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยารวบรวมแผ่นดินให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง เช่นเดียวกับการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางนอกจากนี้ยังส่งฟื้นฟูราชอาณาจักรในด้านต่างๆให้กลับคืนสู่สภาวะปกติหลังสงครามภายหลังรัฐบาลไทยประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขออนุญาต นะครับที่อยู่ฝั่ง นะด้านหลังรถนะครับ ซึ่งฝ่ายทหารนะครับท่านอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ผู้แทนจากทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะขอหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้เป็นโซน บี นะครับท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสรรพากรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดสรรพสามิตพื้นที่ร้อยเอ็ดนะครับนะครับผอ.คุมศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงชีการเรื่องของ บัวใส่น้ำนะครับตักน้ำเข้าไปเพื่อที่จะทำการล้างเอาพูดง่ายๆว่าเป็นการไม่ว่าจะเป็นท่านประธานนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าที่เดินทางมาในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดเปิดกิจกรรมศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมจังหวัดร้อยเอ็ดโครงการสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทย เช้าวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมจังหวัดร้อยเอ็ดโครงการสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดที่ศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางดานิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิษนันทภูลพิพัฒน์พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าที่มีชื่อเสียงมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ผลิตผ้าไหมผ้าฝ้ายซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นถ่ายทอดมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าฝ้ายของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผ้าทอที่ทรงคุณค่าและมีเอกลักษณ์ของตนเองสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดกิจกรรมเปิดศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมจังหวัดร้อยเอ็ดโครงการสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสืบสานองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตผ้าไหมและผ้าฝ้ายและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ระดับสากลเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการในจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย ทั้งนี้ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับผ้าไหมผ้าฝ้ายของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวนสิบบูธเพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายให้แก่ผู้ประกอบการและรณรงค์ให้สวมใส่ผ้าไทยและผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งการเสวนาหัวข้อเส้นทางแห่งฝ้ายไหมสู่งานศิลปาชีพไทยก้าวไกลสู่สากลโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญให้แก่ผู้ที่สนใจที่ร้อยเอ็ดรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
ใจ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เช้าวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกานายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พันเอกจิตรกรจันทร์สว่าง เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด นายธนบดีครองยุทธ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กู้ชีพกู้ภัย และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักสร้างจิตสำนึก ในการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัย เพื่อลดจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดจะดำเนินการเป็นสองช่วงคือ ช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับช่วงควบคุมเข้มข้น วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ ควบคู่กับการดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้มีการกำหนดเป้าหมายในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อให้ประชาชนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุขและปลอดภัย ภายใต้คำขวัญ ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ทั้งนี้กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการอ่านสารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ รวมทั้งยืนไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติ การมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงาน เยี่ยมชมนิทรรศการ และปล่อยขบวนรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ร้อยเอ็ด และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ครับ ด้วยครม.ได้มีมติเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย หก จังหวัดอันดามันของประเทศไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นภัยพิบัติรุนแรงที่สุดของประเทศไทย อีกทั้งทุกภาคส่วน ควรถือโอกาสนี้ในการรณรงค์เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดงานรำลึกถึงความสูญเสียดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความเตรียมความพร้อมป้องกันก่อนเกิดภัย และศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้กำหนดให้จังให้ทุกจังหวัดดำเนินการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งเป็นช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงหลังควบคุมเข้มข้นระหว่างวันที่ ห้า มกราคม ถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดเป้าหมายในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนคือ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุขและปลอดภัย และ สอง เพื่อให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนน จำนวนผู้เสียชีวิต จำนวนผู้บาดเจ็บลดลงเมื่อเทียบกับสถิติ สาม ปีย้อนหลัง โดยในช่วงควบคุมเข้มข้น การเกิดอุบัติเหตุต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ผู้บาดเจ็บแอดมิดต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเก้า ราย และผู้เสียชีวิตต้องไม่เกิน เก้า ราย โดยการดำเนินการภายใต้คำขวัญ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ทั้งนี้ได้มีการบูรณาการในการทำงานของทุกภาคส่วนในลักษณะยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งหรือ Area Approach และดำเนินการเข้มข้นในพื้นที่อำเภอเสี่ยง โดยกำหนดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุครอบคลุมทั้ง ห้า ด้านได้แก่ มาตรการด้านบริหารจัดการ มาตรการด้านลดอุบัติเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม มาตรการด้านลดอุบัติเสี่ยงด้านยานพาหนะ มาตรการด้าน สิบเก้า โดยในงานนี้ได้รับความร่วมมือจากทางทั้งภาครัฐเอกชนตลอดจนภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในการรณรงค์และลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักสร้างจิตสำนึกในการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยพัฒนาไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัยอย่างยั่งยืนนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่านสารวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ยืนไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต และกล่าวเปิดการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ด และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งมอบเครื่องดื่มและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนจากหน่วยงานต่างๆ เยี่ยมชมนิทรรศการ และปล่อยขบวนรณรงค์การ
อุบัติภัย รวมทั้งเพื่อให้ทุกท่านประชาชน โดยได้ดำเนินการป้องกันและลดความเสี่ยงด้านอุบัติภัย และเตรียมความพร้อมเพื่อลดผลกระทบจากภัยพิบัติ ทั้งที่เกิดจากภัยธรรมชาติ และเกิดจากการกระทำของมนุษย์ รวมทั้งบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และเครือข่ายต่างๆในการรณรงค์สร้างจิตสำนึก และปลูกฝังค่านิยมด้วยความปลอดภัย ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจัง ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างยั่งยืน และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้านความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชน นอกจากนี้ ยังได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพ ในการเฝ้าระวังและเตือนภัย รวมทั้งยกระดับมาตรฐานการจัดการ ในภาวะฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ และลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องในวันโอกาสวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอร่วมรำลึกถึงผู้เสียชีวิต จากภัยพิบัติและอุบัติภัยทุกคน พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ประชาชนชาวไทยทุกครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญและแคล้วคลาดจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านปลัดจังหวัด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่านนายอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรภาคีเครือข่ายลดอุบัติเหตุทางถนน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ด และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานข้างต้น เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่าคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ และถือเป็นโอกาสสำคัญที่ฝ่ายต่างๆจะได้ช่วยกันเสริมสร้างให้เกิดความตระหนักรู้ และเตรียมความพร้อมของประชาชนในการรับมือจากภัยพิบัติ ทั้งภัยที่เกิดจากธรรมชาติและภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ สำหรับการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น มีช่วงการควบคุมเข้มระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า โดยต้องดำเนินการควบคู่กับการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุม การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้ใช้กลไกของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัด ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ชัดเจน และปีนี้ขอให้เน้นเรื่องการป้องกันการดื่มและขับ รถเร็ว และให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีโดยทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งการป้องกันอุบัติเหตุและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างจิตสำนึก และตระหนักรู้ให้ทุกคนได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท และพัฒนาไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัย ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน ตลอดจนภาคีเครือข่าย ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือด้วยดีมาตลอด ในโอกาสใกล้วันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บริษัทกลางคุ้มครอง ผู้ประสบภัยจากรถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เตรียมตัวแทนเลยนะครับ หน่วยงานต่อไปนะครับ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด น้ำดื่ม ยี่สิบ แพ็ค กาแฟสำเร็จรูป แบบกระป๋องสองถาดนะครับ หน่วยงานต่อไปนะครับไทยเบฟเวอเรจนะครับ น้ำดื่ม เจ็ดสิบ แพ็ค เสื้อกั๊กสะท้อนแสง สองร้อย ตัว กระบองไฟฉาย สี่สิบ อัน หน้ากากอนามัย หนึ่ง กล่อง เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง แกลลอนนะครับ
ถือไว้นำกันนั่นล่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ เทสโก้โลตัส จังหวัดร้อยเอ็ด น้ำดื่ม สิบห้า แพ็ค พร้อมกาแฟสำเร็จรูป ห้า แพ็คครับ เรียนเชิญครับ
ทหารเกิดจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ค่ะท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดค่ะต้องขอกราบประทานโทษด้วยนะคะค่ะท่านผู้อำนวยการ ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านผู้แทนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้แทนปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านท่องเที่ยว จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้อำนวยการคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านส
ที่สนับสนุนแสงสีเสียงในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
พร้อมแล้วนะคะ
สาม สอง หนึ่ง นั่นคือสัญญาณนะครับ ในการ แจ้งเตือนว่าเราเริ่มเข้าสู่ช่วงรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับผม
ครับก็ เอายัง พร้อมเนาะ
เอ ไอ จะบอกสู่ฟัง
ครับในช่วง โอกาสเทศบาลการ ใกล้ถึงวันขึ้นปีใหม่นะครับทาง จังหวัดร้อยเอ็ดเราก็มีความห่วงใยในความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะต้อง ใช้เส้นทางสัญจรไปมานะครับซึ่ง ช่วงปีใหม่เป็นช่วงแห่งความสุขของ ทุกท่านนะครับ ญาติพี่น้องลูกหลานกลับมาเยี่ยม พ่อแม่มาเฉลิมฉลองนะครับในช่วงนี้ก็ฝากความห่วงใยไปยังผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมานะครับได้ใช้ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางนะครับเราจะได้มีความสุข ตามปรารถนาที่เราได้กลับมาพบพ่อแม่ เยี่ยมญาติ เฉลิมฉลองกับมิตรเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับ ถ้าเรา เกิดประมาทพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุเราจะ พบกับความเสียใจนะครับ และก็ในช่วงนี้เกิดการระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ขอฝากว่าการดำรงชีวิตก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า โรคนี้มันก็ ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราประมาทนะครับ ก็ โอกาสที่จะติดและเป็นการแพร่โรคระบาดนี้ได้ มากก็ฝากความห่วงใยทุกคนนะครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามสิบสอง ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบหก ราย สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักษาหายเพิ่ม หก ราย กำลังรักษาอยู่ สองร้อยแปด ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสิบหก ราย ผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามสิบสอง ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบหก ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหนึ่งราย เป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัด ทั้ง สามสิบเอ็ด ราย คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ สิบเจ็ด ราย ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัวชุมชน ห้า ราย บุคลากรทางการแพทย์ แปด ราย ตรวจคัดกรองเชิงรุก หนึ่ง รายใน แปด อำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด รายดังนี้ คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ สิบเอ็ด ราย พนักงานนักดนตรี ดีเจ สอง ราย ไปรับประทานอาหารร้านบัดดี้ ห้า ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อ สี่ ราย ตรวจคัดกรองเชิงรุก หนึ่ง ราย ตำบลในเมือง มีปัจจัยเสี่ยง รับประทานอาหารที่ร้านอาหารในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครอบครัว หนึ่ง ราย ตำบลดงลาน บุคลากรทางการแพทย์ แปด ราย อำเภอเกษตรวิสัย สาม ราย ตำบลกำแพง สาม ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในชุมชน เก็บตัวอย่างส่งตรวจครั้งที่สอง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน สอง ราย ตำบลดงกลาง หนึ่ง ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับเพื่อนร่วมห้องเรียน คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย ไปรับประทานอาหารที่ร้านบัดดี้ อำเภอธวัชบุรี สอง ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับเพื่อนที่ติดเชื้อ อำเภอจังหาร หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัว อำเภอศรีสมเด็จ หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย ไปรับประทานอาหารที่ร้านบัดดี้ อำเภอสุวรรณภูมิ หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัว อำเภอโพนทอง หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ร้านบัดดี้ หนึ่ง ราย ไปรับประทานอาหารที่ร้านบัดดี้ ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ด หากไม่ป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด อาจมีโอกาสเกิดระบาดเป็นกลุ่มก้อน คลัสเตอร์อีกจำนวนมาก จึงขอความร่วมมือประชาชนทุกท่าน ทุกครอบครัว ทุกองค์กร สถานศึกษาทุกแห่ง ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด คือใส่หน้ากาก หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่างไม่แออัด ล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาด ด้วยน้ำและสบู่ ไม่รับประทานอาหารร่วมกัน ไม่ตั้งวงสังสรรค์ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากเดินทางจากพื้นที่อื่น หรือเดินทางไปมาระหว่างจังหวัด หรือมีการรวมกลุ่มสังสรรค์ หรือไปในพื้นที่แออัด ควรตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง โดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค และขอเชิญประชาชนกลุ่มเป้าหมายอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมทั้งพี่น้องประชาชนผู้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็ม ครั้งสุดท้ายในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ท่านติดต่อรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม สาม ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนของแต่ละพื้นที่ของท่านขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี
ท่าน
และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ